สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่นำกันในช่องเป็ดเตี้ย 9639 นะคะ สิพามาเบิ่งดอกแบล็คเบอร์รี่ ตอนนี้ได้ 5 เดือนแล้วเนาะค่ะ กำลังออกดอกอย่างงามเลยค่ะ เพิ่นติดผลนำแล้วเด้ค่ะ ตรงนี้มันมืดเนาะ คือสิแนมบ่เห็น กำลังออกหมาก ติดดอกติดผลแล้ว ตอนนี้ 5 เดือนแล้ว นี่ค่ะ อีกช่อหนึ่ง ตอนนี้กำลังสวยเลย ออกหลายอยู่เด้ค่ะ กิ่งหนึ่งนี่ประมาณ เขาออกมาอีกประมาณเจ็ดแปดช่อนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเป็นแต่ต้นนี้เนาะ ก็อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนี่เป็นลูกแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าต้นนี้ยังบ่ทันเป็นอยู่ ตอนนั้นต้นนี้งามกว่าหมู่ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันออกดอกอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อีกต้นหนึ่ง อันนี้ปลูกเพิ่นไว้กับต้นบักนาวเนาะค่ะ บักนาวก็รกๆ บ่ได้ถางหญ้าออกจากเพิ่น ก็เลยเป็นคลุมเครือแหน่จักหน่อย ต้นนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ จั่งใดน้อจะโฟกัสได้ อยากให้เห็นชัดๆ เลย นี่หมากเพิ่น นี่ค่ะ เริ่มจะเป็นหมากใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะคะ หรือเพิ่นจะใหญ่กว่านี้อยู่บ่จักเนาะ กำลังจับหมากสนั่นเลยค่ะ บ่รู้เพิ่นจะใหญ่กว่านี้บ่ ต้องท่าเบิ่งในคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้เบิ่งเลย คาแต่เกี่ยวข้าว คาแต่เก็บเห็ด เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ จนว่าออกดอกเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะ จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ